สวัสดีครับ วันนี้หมู่ซันจะพาไปตกปลากดหลังค่ายนะครับ นำทีมโดยพี่ตั้ม หมายนี้พี่ตั้มมั่นใจครับ พี่ตั้มบอกว่าได้ตัวแน่นอน ตัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย เส้นทางค่อนข้างก็ยากลำบากครับ เนื่องจากฝนตกตลอดทาง เจอกันที่หมายครับ
น้ำมาเก่าอีกหนึ่ง วันนี้ อันนี้อยู่
หมายแรกครับ หมายแรก จะมีตัวไหม ตัวแรกมาแล้วครับ ตัวแรกมาแล้ว ตัวแรกมาแล้วครับ โอ้ หลุด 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 มาครับ แต้มแรกมาแล้วครับ แต้มสองครับ แต้มสอง โอ้ แต้มสอง แต้มสอง
แค่มีตัวครับผม
โอ้
รู้เรื่อง
รู้เรื่องก็รู้เรื่อง
สวยครับ แค่มีตัวครับผม เอ๊ะ ติดมันเลยนะ
แต้มสามครับ แต้มสามมาแล้ว ใสสวยครับ ใสสวย ตัวอ้วนๆ นะ สามแต้ม สามแต้ม ต้องรีบกลับก่อนครับ เนื่องจากฝนตกหนักแล้วครับ เราไม่ได้เตรียมอุปกรณ์กันฝนมา วันนี้ผลประกอบการได้สี่ตัวครับ ตัวค่อนข้างใหญ่ครับ ขอบคุณที่ติดตาม EP นี้ครับ ไว้คราวหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ